สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 7 สิงหาคมค่ะ Apple บวกแรงกว่า 5%รับข่าวบริษัทประกาศลงทุนเพิ่มแสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐ ภายในระยะเวลา 4 ปีข้างหน้า หุ้น Market Cap ยักษ์พุ่งหนุนหุ้นในกลุ่ม Tech Outperform กดหุ้นในกลุ่ม Energy ในตลาดสหรัฐ ตามสูตรการเทรด และทุบราคาน้ำมันดิบ WTI ร่วงลงต่ำกว่า 65 เหรียญต่อบาร์เรล อ้างข่าวผู้นำสูงสุดสหรัฐ รัสเซียและยูเครนเตรียมพบกันเร็วๆนี้เพื่อเจรจายุติสงคราม มุมมองส่วนตัวของนักกลยุทธ์ KTAM ไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงเชื่อว่านี่คือโอกาสดีในการซื้อสะสม KT Oil และ KT Energy ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,264.47 จุด บวก 1.40% มูลค่าการซื้อขาย 65,232 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องและกระจายตัวมากขึ้น ปัจจัยหลักจาก fund flow ไหลเข้าหลังคาดเฟดลดดอกเบี้ย bond yield อ่อนตัว สินทรัพย์เสี่ยงโลกกลับมาน่าสนใจ ขณะที่ไทยมีความชัดเจนของอัตราภาษีสหรัฐ และมีการปรับประมาณการกำไรบริษัทจดทะเบียนดีขึ้น ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 77,728 ล้านบาท และพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.28% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 32 บาท 38 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ตามทิศทางราคาทองคำในตลาดโลก ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกสวนกระแสความกังวลเรื่องกำแพงภาษีสหรัฐ หลังบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งประกาศผลประกอบการแข็งแกร่งเกินคาด ซึ่งช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวลลงได้ นิกเกอิปิดไปที่ 47,994.86 จุด บวก 0.60% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ด้วยรับแรงหนุนจากสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,633.99 จุด บวก 0.45%ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธโดยรับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้น Apple หลังจากบริษัทประกาศแผนการลงทุนครั้งใหม่ในสหรัฐ รวมทั้งปัจจัยบวกจากรายงานผลประกอบการที่สดใสของบริษัทจดทะเบียนบางแห่ง ดาวโจนส์ปิดที่ 44,193.12 จุด บวก 0.18% S&P 500 ปิดที่ 6,345.06 จุด บวก 0.73% และ NASDAQ ปิดที่ 21,169.42 จุด บวก 1.21% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทรงตัวในวันพุธ โดยลดช่วงบวกลงเนื่องจากแรงขายในหุ้นกลุ่ม Healthcare หลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐขู่จะขึ้นภาษีนำเข้ายา CAC 40 ปิดที่ 7,635.03 จุด บวก 0.18% DAX ปิดที่ 23,924.36 จุด บวก 0.33% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 164.31 จุด บวก 0.24% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยถูกกดดันจากกระแสคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการตัดสินใจของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการเสนอชื่อสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดคนใหม่ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป 1.24% ปิดที่ 64 ดอลลาร์ 35 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเจรจากับรัสเซียเพื่อยุติสงครามในยูเครน ซึ่งข่าวดังกล่าวทำให้เกิดความไม่แน่นอนว่าสหรัฐจะใช้มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่กับรัสเซียหรือไม่ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 1.11% ปิดที่ 66 ดอลลาร์ 89 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเล็กน้อยในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 3 วันทำการ ขณะที่นักลงทุนจับตาการตัดสินใจของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการเสนอชื่อผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดคนใหม่ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.04% ปิดที่ 3,433 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ ธนาคารกลางอังกฤษแถลงมติอัตราดอกเบี้ย และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ